สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ วันนี้เราก็มีเมนูใหม่เมนูหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ยนะคะใช้ฟักแม้วค่ะ หรือมะระหวานนะคะ ที่เป็นผลๆนะคะ ที่เวลาเราไปเที่ยวทางภาคเหนืออย่างเช่น จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยค่ะ เขาจะขายริมทางเยอะมากเลย เราก็เลยเอามาทดลองทำนะคะ ทดแทนค่ะ ทดแทนฟักเขียวอะไรที่เราทานเนี่ยนะคะ แต่คาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะคะ ก็มีอยู่ แล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก เพียงแต่ว่าเป็นเมนูทดลอง แล้วก็อยากจะนำเสนอเป็นเมนูใหม่ๆว่ารับไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะคะว่าเมนูที่บอกเนี่ยมันคือเมนูอะไรค่ะ
เมนูของเราในวันนี้ก็คือ เมนูต้มเค็มฟักแม้วไก่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะที่ไม่ยุ่งยาก รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม ฟักแม้วค่ะ หรือมะระหวานใช้ผลของมันนะคะ ไก่ค่ะ อันนี้เราใช้ไก่เรื่องสะโพกติดกระดูกนะคะ น้ำเปล่า สามเกลอ ซีอิ๊วดำ เกลือ น้ำมัน อิริทริทอลค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ลำดับแรกเลยเราก็เอาฟักแม้วผลฟักแม้วของเรานะคะ มาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ นะคะ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดถูตรงเปลือกของมันนะคะออกไป หลังจากนั้นแล้วเราก็ตัดหัวตัดท้ายของผลฟักแม้วนะคะ แล้วก็ขูดเอาเปลือกออกค่ะ เราก็ขูดให้เขาเหมือนเราเอาทำฟักเลยค่ะ ที่เราขูดเอาเปลือกออกนะคะ ใครจะไม่ขูดก็ได้นะคะ แต่ขูดแล้วเนี่ยเมื่อเอาไปต้มแล้วมันจะเข้าเนื้อมากกว่า แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ว่าเขาจะมีคราบลื่นๆเมือกลื่นๆค่ะ หลังจากที่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาเจ้าฟักแม้วของเราเนี่ยนะคะ มาหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ก็คือชิ้นนะคะ พอคำเนาะ จะเล็กเกินไปเนี่ย เดี๋ยวพอเคี่ยวนานๆแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะเละนะคะ อันนี้เราก็หั่นเป็น4ชิ้นค่ะ แล้วก็เอาแกนกลางเนี่ยนะคะ ของเขาอะออกหน่อยนึง ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีเมล็ดอะค่ะ แต่ว่าเราก็ฝานเอาออกนะคะ เพื่อว่าจะได้กันเผื่อมันขมเท่านั้นเองค่ะนะคะ เราก็ทำ ทำความสะอาดแล้วก็ฝานเป็นชิ้นเป็นคำๆให้เรียบร้อยนะคะ จะใช้กี่ผลก็ได้ในแต่ที่เนี้ยเราใช้ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเนี่ย3ลูกเท่านั้นค่ะ 3ลูกก็จะได้เนี่ย แกงของเราเนี่ย1หม้อแล้วนะคะ คือเรารับประทานเปล่าๆอะค่ะ ไม่ได้ทานกับข้าว แต่ใครจะรับประทานกับข้าว ก็ได้นะคะ แต่บางคนอาจจะดูเยอะเกินไปนะ สำหรับคนที่ไม่ได้ทานกับข้าวเนี่ยก็ไม่เยอะหรอกค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็มาจัดการกับไก่ของเราค่ะ อันนี้คือ น่องติดสะโพกนะคะ อันนี้ค่ะ เราก็เอากระดูกหมดเลยนะ วิธีการคือเรากดไปเนี่ยระหว่างรอยต่อของ2อันนี้นะคะ แล้วก็บังแล้วก็หักค่ะเรียบร้อย แล้วก็สับเป็นคำๆนะคะ อันเนี้ยชิ้นมันจะใหญ่ไป แล้วก็ หั่นครึ่งหนึ่งค่ะนะคะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตำสามเกลือค่ะ ก็คือมีเม็ดพริกไทยขาวนะคะ ก็ตำพอแหลกแล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ แล้วก็ตามด้วยรากผักชีก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ เพื่อทำสามเกลือค่ะ ก็ตำให้เขาเนี่ย ละเอียดเลยนะคะ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ตักสามเกลอของเราเนี่ย พักทิ้งไว้ก่อนค่ะนะคะ เนี่ยบางคนอาจจะเติมพริกไทยดำก็ได้นะ แต่ว่ากับข้าวไทยๆเนี่ยไม่ใช้พริกไทยดำหรอกค่ะนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ตั้งหม้อค่ะ เอาน้ำมันเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อย พอร้อนแล้วเราก็เอาสามเกลอของเราเนี่ยค่ะ ลงไปผัดเลย ถามว่า ผัดเนี่ยได้ที่ยังไงเนี่ยค่ะ เขาพริกกระเทียมของเราเนี่ยนะคะ เขาจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นเหลืองๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมจัดมาก หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ทยอยเอา ไก่ที่เราเตรียมไว้อะค่ะ ก็เอาลงไป จี่ในหม้อนะคะ ให้เขาคลุกเคล้าพอสุกเท่านั้นเองค่ะ ให้เนี่ยสีสดของเขาเนี่ยค่ะ พอเปลี่ยนสีเป็นเนื้อไก่จากสีชมพูแดงๆเนี่ยกลายเป็นสีขาวค่ะ พอเขาสุก พอสุกแล้วนะคะ เราก็เริ่มเติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำเนี่ยให้ท่วมเนื้อไก่เลยนะคะ ก็ใช้ประมาณ3ถ้วยค่ะ พอหลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเปิดไฟอ่อนๆนะคะ ปล่อยเขาสุกแล้วเนี่ยฟองมันจะเริ่มขึ้นแล้ว เราก็ช้อนเอาเศษเลือดเศษกระดูกอะไรพวกนี้นะคะ ออกเลือดเนี่ยมัน จะทำให้สีไม่ค่อยสวยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาฟักแม้วของเราเนี่ยค่ะ ทยอยใส่ลงไปนะคะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราใส่ ฟักแม้วของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้เขาเดือดค่ะ แล้วก็คอยช้อนฟองออกบ้างนะคะ ฟองออกบ้าง หลังจากพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เติมสีสันของเขาโดยการเอาซีอิ๊วดำนะคะใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ ถ้าใส่มากสีมันก็จะเข้มมาก ใส่สีน้อยก็สีเข้มน้อยเราเดี๋ยวก็พอให้มันมีสีสันแล้วก็คลุกเคล้าเนี่ยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้าแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลืออิริทริทอลค่ะ ต้มเค็มฟักเนี่ยนะคะ หรือฟักต้มเค็มเนี่ยมันจะออกรสชาติหวานๆหน่อยค่ะ เราก็เคี่ยวประมาณ 45 นาทีนะคะ ให้พอสุกค่ะ เพราะว่าไก่กับฟักแม้วเนี่ยมันจะสุกง่ายมากเลยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันเกินไปเนี่ยมันจะเละค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ตักเสิร์ฟเห็นไหมคะ ชิ้นเนี่ยกำลังสวยไม่เละนะคะ แล้วก็ไม่ดิบจนเกินไปนะคะ พอเราตักก็ตักเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ รสชาตินะคะก็เน้นมันหวานนำอะค่ะ แล้วก็ตามด้วยเค็มนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เมนูของเราในวันนี้ก็ง่ายๆ แต่ค่อนข้างจะใช้เวลาสักเล็กน้อยค่ะ เมื่อรับประทานแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงจนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ